องได้แล้ว โอ๊ย มันดีใจมาก ทุกคนคะ ในกรณีที่เราไลฟ์สดแล้วเรามาจัดช่องเข้าสู่ระบบทีหลัง มันจะยากมาก เหมือนที่วันด่าป้าอ้อยในทุกคลิปให้ทุกคนฟัง <laughs> นี่ใช้คำว่าด่าอีกแล้ว คือวันน่ะ เคยช่วยคนที่เขาไลฟ์สดมาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน บางคนก็ เอ่อ ภาพลวงตาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ป้าอ้อยเห็นยอดวิวตัวเอง สี่พัน บอกภาพลวงตาหรือเปล่า ไม่ได้ลวงตา มันเป็นไป มันเป็นไปแล้วป้าอ้อย โอ้ยยินดีมากๆ ยินดี โอ้ยดีใจ ดีใจน้ำตาไหล ดีใจจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากมากค่ะทุกคน ถ้าเราจะไลฟ์สด แล้วเราจะไม่ได้ สี่พัน วิวต่อคลิป ยากมากป้าอ้อย ป้าอ้อยเป็น เป็นไอดอลของคนไลฟ์สดนะคะ คือวันทักป้าอ้อยไปบ่อยมากๆเลยค่ะ ว่าป้าอ้อยเปิดช่องใหม่เถอะ เปิดช่องใหม่เถอะ เปิดช่องใหม่เถอะ เพราะว่าวิธีการของวันน่ะ มันจะทำให้ยอดวิวเราได้ หนึ่งพัน สี่พัน หนึ่งหมื่น ไม่ยากเลยทุกคน ทุกคนจะได้เอง ทุกคนจะได้เอง ใครไม่เคยได้ หนึ่งพัน วิวเลย พอ พอมาเรียนกับวัน พอไปทำตามวัน ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวแล้วไม่ทำนะ ต้องเรียนแล้วก็ทำด้วย คุณจะเห็นว่าเดี๋ยวไอ้ยอดวิวพันหนึ่ง โอ้ยง่ายมาก ไหนใครบ้างที่ยังไม่เคย ใครบ้างที่ก่อนจะรู้จักวัน ไม่เคยเห็นยอดวิวพันเลย พอเข้ามาทำไอ้นู่นไอ้นี่ตามนิดๆหน่อยๆ ทุกคนมันไม่ได้ มันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่ทุกคนมาทำตามวันแล้วจะเห็นผลทันที ไม่ใช่ค่ะ เราอย่างน้อยเราต้องรอให้ระบบทำงาน ระบบทำงานสถิติหลังบ้านของ YouTube ระบบใช้เกณฑ์พิจารณา ยี่สิบแปด วัน นั่นหมายความว่าพอเรากำลังทำคลิปแก้ไขทุกอย่างแบบที่วันสอนนะคะ เราต้องทำใจเย็นๆค่ะ เราจะต้องรอให้เราปลดล็อกตัวเอง ยี่สิบแปด วัน แต่ถ้าช่องเราไม่เคยปิดกั้นอะไรเลยนะคะ คือถ้าช่องเราแบบใสๆน่ะ อย่างช่องชายน้ำน่ะ วันเรียกว่าช่องแบบใสๆ ทำแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ไม่ผิดอะไรเลย พอเอาช่องเข้าสู่ระบบนิดเดียวมันจะไปปรูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนบางช่องจะเห็นผลเร็วมาก แต่บางคนบางช่องจะต้องรออย่างป้าอ้อยรอมาสามเดือนกับทุกคน วันนี้ป้าอ้อยก็โอ๊ยปลดล็อกตัวเองได้แล้ว ยินดีมากหลังจากนี้แล้วมันจะไม่ยากแล้วค่ะป้าอ้อย มันจะไม่ยากแล้วนะคะ วันน่ะ คือเหนื่อย เหนื่อยแทนป้าอ้อยนะคะ วันก็ทักให้ป้าอ้อยเปลี่ยนสร้างช่องใหม่ค่ะ วันจะพาทำให้ได้ยอดวิว หนึ่งพัน ได้ง่ายๆมาก แต่ว่าป้าอ้อยบอกว่าไม่เอาครูเสียดาย คือป้าอ้อยน่ะเขาทำช่องด้วยความตั้งใจ คือตั้งใจเก็บไว้เป็นคลิปให้ตัวเองได้ดู ได้ดูในอนาคต แล้วก็แกภูมิใจในผลงานที่แกทำ คือแกตั้งใจทำคลิปมากทุกคน แกบอกว่าป้าจะสู้ค่ะ พี่แดงสวัสดีจ้า ป้าจะสู้วันเลยบอกว่าโอเค ถ้าป้าอ้อยสู้ป้าอ้อยก็ต้องห้ามท้อ แต่ป้าอ้อยต้องรู้ว่ามันจะยากนิดนึง คือคนที่ไลฟ์สดกับคนที่ไม่ได้ไลฟ์สด คนที่ไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย เราจะก้าวไปเป็น ไป ไปตามขั้นบันไดค่ะ คือเริ่มนับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม นับ สี่ นับ ห้า ไปเรื่อยๆ แต่คนที่ไลฟ์สดเขาจะไม่ใช่แบบนั้น เขาจะนับ สิบ แล้วก็ตกมาที่ศูนย์ค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆปีนขึ้นมา ซึ่งเขาจะผ่านแต่ละเรื่องไปยากมากๆ แล้ววันนี้เขาผ่านแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจมากๆ ดีใจกับป้าอ้อยมากๆ เอ้า ว่าจะอ่านข้อความ สวัสดีค่ะพี่แจ็คกี้ อ่า ทุกคนคะ ทำไมป้าอ้อยถึงผ่าน ทุกคนอย่าลืมกฎข้อนี้ กฎสายแข็งของช่องติวเข้ม คือถ้าเรายังได้รายได้ไม่ถึง หนึ่งพัน วิว วันสั่งว่าทุกคนจะต้องออกคลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปค่ะ แต่ถ้าใครออกคลิปไม่ได้วันละหนึ่งคลิป อันนั้นวันไม่รู้เลยค่ะ อันนั้นก็คือแล้วแต่โชคลาภวาสนาเลย ถ้าเราออกคลิปไม่ได้วันละหนึ่งคลิป เราจะไม่เห็นแบบป้าอ้อยนะคะ อันดับหนึ่งเลยป้าอ้อยก็คือมีความตั้งใจมากๆ สู้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วนะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ถ้าใครก็ตามออกคลิปไม่ได้วันละคลิป มันจะไม่เป็นไปตามกฎเลยค่ะ YouTube ชอบคนขยันนะคะ คนขยันออกคลิปวันละหนึ่งคลิป แต่ถ้าใครมีแรง ใครตกงาน ใครคิดว่าตัวเองมีเวลาพอ ออกวันละสองคลิปเลยค่ะ ออกหกโมงเช้า ออกหกโมงเย็น ใครคิดว่าตัวเองมีกำลังมากกว่านั้น ออกวันละสี่คลิปเลยค่ะ ออกหกโมงเช้า ออกเที่ยง ออกหกโมงเย็น และออกเที่ยงคืนค่ะ มันจะต้องออกคลิปให้มีระยะเวลาสม่ำเสมอนะคะ นี่คือกฎของความประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube ตามแบบของวัน วันต้องขอออกตัวว่านี่คือตามแบบของติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube